กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านเหล่ามะเขียวอีกแล้วนะครับ จะ <laughs> มื้อนี้บ้านเหล่ามาแดวครับ <laughs> มา มามาเขียวเอ้อมาเหล่ามาแดงนะครับมื้ออื่นบ้านเหล่ามะเขียวนะครับผม <laughs> อ่ะ ตำบลหนองเอ่อตำบลกุดกุ่งอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับรายการที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมอ่ะบั้งที่หนึ่งสามเทพนะครับผม บั้งที่สองซูเปอร์เฮงแปดแปดนะครับบั้งที่สามถ้ำยุ่นนะครับบั้งที่สี่โกแก่นะครับบั้งที่ห้าแอดเทวดาหกกุหลาบขาวเจ็ดใช่กาดยางบวกเก่งเจริญครับแปดสอราชวงศ์เก้าแดงวีโก้สิบ เก้าโพแดงนะครับสิบเอ็ดเทพสมพรสิบสองพิยาสุดขอบฟ้าสิบสามภูมินรินทร์สิงห์ฟางสายสิบสี่อ่าเฮียโฟปลายตาลนะครับสิบห้าสิงห์บอนป่านะครับสิบหกเทพธิดาพรสิบเจ็ดเพชรโนนสูงสิบแปดอเฉลิมพลสิบเก้าสีล่มยี่สิบลูกชายผู้น้อยครับยี่สิบเอ็ดกองฟ้ายี่สิบสองโควิดเบิกฟ้ายี่สิบสามชัยเจริญยี่สิบสี่นครหนองไห้ครับยี่สิบห้าว่างสันติสุขยี่สิบหกข้ามไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอครับยี่สิบเจ็ดฟิวเจริญครับยี่สิบแปดแค่แดเบิกฟ้าบวกสองพี่น้องครับตุลาการโดยไอ้แค่แดเมืองมหาบัวอาซิมงคลราศีนะครับมีค่าเข้าชมสามร้อยพอดีนะครับผมสามร้อยเพียงๆนะครับผมอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมบ้านเหล่ามะเขียวนะครับผมอ่ะส่วนมัดดาวทั้งสูงกับพี่พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับติ๊กสีแดงจึงครึ่งนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมบั้งที่หนึ่งนะครับลุงหลอดให้สามเทพเลยนะครับที่สองถ้ำยุ่นครับที่สามโกแก่ครับที่สี่กุหลาบขาวครับที่ห้าใช่การยางบวกเก่งเจริญครับ บั้งที่หกอเฉลิมพลครับบั้งที่เจ็ดสีร่มนะครับบั้งที่แปดกองฟ้านะครับวันนี้กองฟ้าก็หวานเจี๊ยบนะครับผมก็เลยให้เป็นมัดเด็ดครับอเฉลิมพลก็ได้หวานเจี๊ยบนะครับมือนี้ฟอร์มดีมากๆครับแล้วก็อีกบั้งหนึงว่างสันติสุขนะครับฟอร์มบอดีแต่ก็ไล่ใดนะครับผม <laughs> อ่ะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบอลไล่ว่างสีไล่ไฟนะครับผมมืออื่นคาดว่าสีหวานก็มือนี้นะครับมือนี้แดงจึงครึ่งมือหน้าสีเขียวปื้อๆนะครับผมบุ้ยเขียวจึงครึ่งบ่ <laughs> เขียวเนี่ยครับเขียวอือบ่หรือเขียวจังใดนะครับผมผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้มานนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงครับมื้ออื่นบ่แน่ใจว่ามีหม่องเดียวหรือไม่นะครับเพราะว่าทางพนมไพรเพิ่นหยุดให้อ่า เป็น งานประเภทนี้พนมไพรนะครับมื้ออื่นจุดบั้งไฟนะครับกะทิลอยฟ้าไอ้กะทิอยู่หันพ่อไผ่ดำก็อยู่หันนะครับผมอ่าเลยโซนนั้นก็น่าสิบ่มีหม่องอื่นนะครับนอกจากบุญบั้งไฟพนมไพรนะครับผม แล้วก็ส่วนทางยโสนี่ก็มีสนามนี่แหละครับเหล่ามะเขียวนี่นะครับเดี๋ยวหากมีบ้านอื่นเดี๋ยวลุงหลอดสิลงข้อมูลให้อีกที่หนึ่งนะครับผมอ่าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ